วันนี้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี มีข้อสงสัยว่าทำไมเวลาที่เรากดเบรกหน้า อ่าไฟท้ายมันติดอยู่แต่ทำไมกดเบรกหลังไฟท้ายมันไม่ติดนะครับทุกท่านนะก็คือเขาถามมาในรถ automatic นั่นแหละนะครับเขาบอกว่า อ่ากำเบรกหลังนะกำเบรกหลังแล้วผลปรากฏว่าไฟท้ายนะมันมันไม่ติดนะกำเบรกหลังไฟท้ายมันไม่ติดแต่กำเบรกหน้าไฟท้ายมันติดมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่องของหลอดไฟกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับหลอดไฟเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นตอนนี้นะอ่าอย่างที่เราได้เห็นตอนนี้ เพื่อนๆรู้ไหมว่าข้างในภายในหลอดไฟเนี่ยมันจะมีอยู่สองไส้นะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตทำการซูมนะอ่าวางไว้ก่อนเดี๋ยวซูมซูมจะได้เห็นกันชัดๆนะอ่านะครับนี่นะ ซูมขึ้นมาให้ดูเลยนะครับว่าไอ้หลอดไฟที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เห็นไหมมันจะมีอยู่สองไส้เห็นไหมไส้สั้นกับไส้ยาวเห็นไหมไส้สั้นกับไส้ยาวเนี่ยมันจะมีอยู่สองไส้ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ไอ้ไส้ของหลอดไฟตรงนี้มันจะมี เส้นขุอ่าเส้นขดลวดเล็กกับเส้นขดลวดใหญ่ถูกต้องไหมมันมีเส้นขดลวดเล็กกับเส้นขดลวดใหญ่นะครับอ่าอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเห็นไหม อ่ามันจะมีเส้นขดลวดเล็กกับเส้นขดลวดใหญ่ทีนี้นะครับที่หลอดไฟเขาก็จะเขียนระบุไว้นะที่หลอดไฟเขาก็จะเขียนระบุไว้เห็นไหมเนี่ย อ่าบางรุ่นอาจจะบอกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดทับแปดบางรุ่นอาจจะบอกว่า อ่าสิบแปดทับห้านะครับทีนี้นะครับไอ้สองตัวนี้ที่เขาบอกก็คือ ไอ้ตัวเลขตัวเลขต่ำอ่ะตัวเลขต่ำนะครับทับห้าหรือทับแปดเนี่ยก็คือไฟท้ายนะมันจะสว่างแค่ห้าวัตต์หรือว่าแปดวัตต์ส่วนสิบแปดหรือว่ายี่สิบเอ็ดที่ขึ้นต้นก็คือไฟเบรกนั่นเองนะครับทุกท่านทีนี้ คำถามนะย้อนกลับไปที่คำถามเขาบอกว่าเวลากดเบรกหลังนะเวลากดเบรกหลังแล้วไฟท้ายมันไม่ติดทำไมมันไม่ติดล่ะ นะครับคำตอบง่ายๆก็คือเวลาที่คุณแตะเบรกนะเวลาที่คุณแตะเบรกไฟเบรกมันจะสว่างกว่าไฟท้าย ไฟเบรกมันจะสว่างกว่าไฟท้ายนะเวลาแตะเบรกหลังนะทีนี้พอคุณไปทำการแตะเบรกหน้า อ่าพอคุณไปทำการแตะเบรกหน้าสต็อปเบรกหน้ามันไม่ทำงานสต็อปเบรกหน้ามันไม่ทำงานไฟเบรกมันไม่ติดคุณก็เลยมองเห็นไฟท้ายนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวเราอ่า เอากล้องลงต่ำๆนะเดี๋ยวจะซูมเข้าไปที่ไฟท้ายก็แล้วกัน นะอ่าซูมเข้าไปที่ไฟท้ายนะครับซูมเข้าไปที่ไฟท้ายนะเอาเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะ อันนี้คือไฟท้ายนะครับอันนี้คือไฟท้ายนะทีนี้เราจะแตะเบรกนะเมื่อเราทำการแตะเบรกปั๊บ เราจะไม่เห็นไฟท้ายนะเมื่อเราแตะเบรกเราจะไม่เห็นไฟท้าย เห็นไหมนะครับทุกท่านนะเวลาที่เราแตะเบรกเราก็จะไม่เห็นไฟท้ายนะครับเพราะว่าไฟเบรกมันสว่างกว่าไฟท้ายนะไฟเบรกมันสว่างกว่าไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยมันติดอยู่ตลอดเวลาทีนี้พอเราแตะเบรกปั๊บ ไฟเบรกมันสว่างกว่าคุณก็เลยมองไม่เห็นนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวเราถอดฝาครอบไฟออกดีกว่านะครับทุกท่านนะ
ตอนนี้เราได้ทำการถอดฝาครอบไฟท้ายออกเราจะสังเกตได้ว่าไอ้ขั้วไฟขั้วล่างนะขั้วไฟขั้วล่างมันติดอยู่ แต่ขั้วบนมันยังไม่ติดเดี๋ยวลองเอาฟิล์มดำมาใส่ดิจะมองเห็นหรือเปล่าอ่ะมองไม่เห็นนะครับทุกท่านอ่ะมองไม่เห็นไม่เป็นไร นะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับขั้วไฟตัวล่างเป็นขั้วไฟท้ายมันติดอยู่สว่างอยู่ตอนนี้นะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราทำการแตะเบรกนะเมื่อไรก็ตามที่เราทำการแตะเบรกนะไอ้ขั้วบนเนี่ยขั้วบนที่ลอยอยู่เนี่ยเห็นไหมเวลาเราแตะเบรกเนี่ยมันจะติดทั้งสองขั้วพร้อมกัน นะครับอ่ามันจะติดทั้งสองขั้วพร้อมกันมันจึงเป็นเหตุที่ว่า เรามองไม่เห็นไฟท้ายเพราะว่าไฟเบรกมันสว่างกว่าไฟท้ายนั่นเองนะไฟเบรกก็สิบแปด อ่าบางรุ่นก็สิบแปดวัตต์บางรุ่นก็ยี่สิบเอ็ดวัตต์นะในขณะที่ไฟท้ายอยู่ที่ห้าถึงแปดวัตต์นะอ่าความสว่างมันสว่างกว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้จะเห็นชัดเจนกว่านะครับอ่าเวลาเราติดเครื่องมันจะอ่าติดเฉพาะ ไส้ล่างนะแต่พอเราแตะเบรกเราจะเห็นว่ามันจะมีไฟซ้อนขึ้นมานะที่ไส้หลอดไฟไส้บนนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับจึงเป็นเหตุผลนะครับที่หลายๆคนถามเข้ามานะอ่าว่าทำไมแตะเบรกแล้วไม่เห็นไฟท้ายนะครับมันก็ไม่เห็นสิเพราะว่าไฟเบรกมันสว่างกว่านั่นเองนะครับทุกท่านก็นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามานะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ